สวัสดีค่ะ วันนี้มานั่งอากาศเย็นๆอยู่ข้างนอก แดดร่มลมตก แต่ฝนกำลังจะตกด้วย ตอนนี้ฝนกำลังจะตก ตกมาแพรมๆนิดหน่อยแล้ว ตกมาแพรมๆนิดหน่อยแล้ว เมื่อ วันซืนนี้ได้ข่าวว่า คุณแม่ไม่สบายมาก ป้าต้องทำเรื่องกลับเมืองไทย ทีเนี้ยเราจะทำเรื่องกลับเมืองไทยมันก็วุ่นวายมากอะนะ ไม่รู้ว่าจะต้องติดต่ออะไรบ้าง ตอนนี้ลุงติดต่อไปที่กงสุลเรียบร้อยแล้ว แล้วเขาก็ให้กรอกข้อความ คือกรอกข้อความตามพาสปอร์ตตามอะไรพวกนี้นะคะ ทีนี้ป้าต้องการที่จะกลับไปเร็วที่สุด ใครที่มีประสบการณ์เรื่องนี้ เอ่อ ช่วยคอมเมนต์มาที่นี่หน่อยค่ะ กลัวนะคะ กลัวพูดตามตรงว่ากลัวมากๆเลยขึ้นเครื่อง ในระหว่างเดินทางเนี่ยกลัวมากที่สุดคือตอนขึ้นเครื่อง กลัวว่าจะไปติดเชื้อกลัวจะอะไร แต่ว่าเห็นเขาบอกว่าให้นั่งห่างกันหลายโต๊ะเหมือนกันนะคะ เอ้ย คิดแล้วกลุ้มใจ จะทำยังไงให้กลับมาได้เร็วที่สุด เพราะว่าเราไปที่เมืองไทย เราก็ต้องมีควอรันทีน สิบสี่ วันแล้ว อ้าว ฝนไม่เป็นใจเลยฝนตกแล้วจ้า นี่ต้องบอกว่ามุมนี้เป็นมุมที่นั่งสบายที่สุดนะคะ เป็นมุมที่เราอยากจะพูด อยากจะอะไร อยากจะระบายได้ มานั่งอยู่สักพักนึงแล้วค่ะ นั่งคิดอยู่สักพักนึงแล้วว่า เอ๊ะ ถ้าใครมีประสบการณ์ อยากจะรู้เรื่องนี้ค่ะ เอาตกเข้าไป เข้าบ้านแล้วค่ะ เข้าบ้านแล้ว เจ้าเมกาก็นั่งกิน เอ่อ อินทผลัมอยู่ ขอนั่งอยู่สักแป๊บนึงแล้วกันเนาะ อืม บางครั้งมีอะไรแบบนี้เราก็อยากนั่งคิดคนเดียว ทำอะไรคนเดียวเนาะ ไม่อยากให้มีใครมาอยู่ใน ในสายตาเรา แต่ว่า <laughs> บางครั้งเราก็อยากจะอยู่คนเดียวอะนะคะ แต่ตอนนี้ป้าพูดกับกล้องไม่เป็นไรนะ เพราะคือไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวตนที่ป้ามองเห็น ป้าก็พูดได้ แต่ว่าถ้าเกิดมีคนมองอยู่อะไรเงี้ย เราก็พูดไม่ออก ไม่รู้จะพูดยังไง ก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ เริ่มตกแรงแล้ว เดี๋ยวคนเขาจะบอกว่า คนนี้ทำไมบ้าจังมานั่งอยู่แบบนี้ เข้าบ้านดีกว่าค่ะ เข้าละค่ะ เข้าละ นี่แหละค่ะ เรื่องที่อยากพูดนะ ขอความช่วยเหลือ ใครที่มีประสบการณ์เรื่องนี้นะคะ ช่วยคอมเมนต์มาที่ป้าหน่อย ป้าจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะ แล้วก็เวลาเราไปอยู่ที่ เราไปอยู่ที่โรงแรมที่เขาจัดให้ อยู่กินกันยังไง หลังจากครบ สิบสี่ วันแล้ว ใครจะมารับเรา จะไปส่งเราที่ไหน กลัวมากเลย เพราะเป็นคนที่ไม่เก่งเรื่องการเดินทางเลยนะคะ เข้าบ้านละ เข้าบ้านละ ยายไปไหนแล้วเนี่ย อ๋อ ยังนั่งอยู่ข้างใน เอาเปิดประตูลูก เปิดประตู แม่กาเปิดประตู แม่กาเปิดประตูเร็ว เปิดสิ เปิด เปิดประตู เปิดประตู เปิด <laughs> อ่ะ โอเค โอเค วิ่งพลาดเลย อ่ะ วันนี้คนสระน้ำมาอีกรอบหนึ่งค่ะ โอ้ ฝนตกด้วย เขาจะมาอาทิตย์ละสองครั้งค่ะ ดูสินั่งไหน นั่งตรงนี้ก็มองไม่เห็น <laughs> ไม่มีสิทธิ์เห็นเลย ขี้เกียจออกไปถ่ายข้างนอกค่ะ เลือกไม่ถูกสักมือหนึ่ง ก็จะเอามือแต่มือซ้าย <laughs> เมื่อวานเก็บส้มให้ดูแต่ว่าไม่ได้ผ่าให้ดูข้างใน ตอนนี้ป้าจะลองผ่าให้ดูข้างในนะ ว่ามันเป็นยังไงค่ะ อยู่ต่ำๆที่พื้นเลย พอแล้วก็เก็บแค่นี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวป้าจะหั่นให้ดูข้างในว่ามันเป็นยังไงค่ะ แม่กะ เข้าบ้าน อยู่แค่ตรงนี้นะ ไปเข้าบ้าน เดิน อ่ะ ไปอ้อม ไป เร็ว เร็ว เดี๋ยวจะผ่าให้ดู ก็ต้องล้างก่อนนะจ๊ะ เพราะมันฝุ่นทั้งนั้นเลย ผิวส้มเขาก็เหมือนกับผิวส้มธรรมดานะคะ ปกติธรรมดาเลย เดี๋ยวจะหั่นให้ดูค่ะ หั่นเป็นแว่นๆให้ดู นี่ค่ะเป็นแบบนี้ ก็เหมือนส้มลูกใหญ่นะคะ หั่นลูกนี้อีกทีนึงค่ะ นี่ค่ะ ที่เรากินนี่เราไม่กินเม็ดนะ เนี่ยพวกนี้เอาออกไป เอาเม็ดออกไปแล้วก็กินตัวนี้ค่ะ หวานค่ะ หวานอร่อย เห็นไหมเอ่ย อันที่หั่นเมื่อกี้นะ มันกินได้ทั้งลูก มันหวานที่เปลือกมันหวานค่ะ You wanna try one? ยายยืนอยู่ตรงนี้ แต่ให้ใครเห็นไม่ได้เดี๋ยวเดือดร้อน ป้าว่ามีหลายคนนะที่ยังไม่รู้ว่าส้มเนี่ยกินได้ทั้งลูก แต่ไม่กินเม็ดนะ อร่อยค่ะ เหลือสองลูกเมื่อกี้เก็บมากี่ลูกไม่รู้ เหลือสองลูกเล็กๆ อันนี้ไม่มีเม็ดเลย หมด อันนี้เม็ดโต โอเคนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย